มาค่ะน้องๆไปทานอาหารเที่ยงกันค่ะ วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวมะระดิ่มซำนะคะ มาค่ะน่าทานมากมาค่ะ มาค่ะวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวมะระดิ่มซำค่ะ เครื่องมันเยอะมาก จนคนไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะคะ ลืมน้ำค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบ อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวดิ่มซำอันนี้ เนื้อเปื่อย เผ็ดมาก เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย น้องๆคนไหนถ้าชอบสูตร ลองทำดูนะคะ เป็นไอเดียที่สามารถทำขายได้ ซึ่งน้ำซุปของเราก็ทำแบบง่ายๆ ที่จริงมันมีส่วนผสมเยอะค่ะ แต่เรามีเท่าที่เท่าที่เราหาได้ค่ะ อ่า ถ้าจะให้อร่อยเพิ่มผงพะโล้ไปด้วยนะคะน้องๆค่ะ แต่ทีนี้พี่ติ๋มคิดว่าตัวเองมี ปรากฏว่าเอาโยนทิ้งเพราะว่ามัน expire ก็เลยไม่ได้ใช้ ที่จริงเราต้องผสมผงพะโล้ลงไปด้วยยิ่งจะอร่อย ถ้าน้องๆคนไหน อยากจะลองทำ ลองทำดูนะคะ บอกว่าอร่อยมากจริงๆค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่น่าใช้ได้มากค่ะ ของคนไทยอร่อยมาก อืม สงสัยกินคนเดียวไม่หมด เพราะว่าเราใส่เครื่องเยอะมากค่ะ เครื่องมีทั้งลูกชิ้นปลา เนื้อเปื่อย หมูแดง ซึ่งมันเยอะมาก ที่จริงเราจะใส่เครื่องเยอะกว่านี้นะคะ น้องๆ แต่นี่เราเลยก็มันล้น เราก็เลยไม่ทำ ที่จริงออกเอาออกมาจากเตรียมอะไรเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วเราต้องใส่ตู้เย็นเข้าคืน มะระนี่ถ้าใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กหั่นได้นะคะ แต่พี่ติ๋มอยากจะลอง อยากจะกินอย่างนี้ค่ะ เพราะครั้งแรกคิดว่าจะต้มให้มันเปื่อยไงคะ ก็เลยกลัวมันเปื่อยก็เลยทำอย่างนี้ จะได้ตัดง่ายๆที่ไหนได้อร่อยอร่อย เครื่องเยอะ เครื่องเยอะมาก เยอะเกินไป จริงที่จริงมี สูตรตั้งหลายอย่างนะคะ แม่พาทำ ทีนี้เราจำไม่ได้ ก็เลยนั่งไปนั่งมาบางทีนึกขึ้นได้ทีละอย่าง แล้วแม่พาทำ เส้นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ด้วยค่ะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าทำไงบ้าง สูตรที่แม่ให้มา เพราะแม่เขาจะมีสูตรอีกอย่างหนึ่งค่ะน้องๆ พอทำแล้วรู้สึกว่าเส้นมันนุ่มมาก ซึ่ง ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำเราลองทำแล้วครั้งหนึ่งแต่เส้นออกมามันแข็งมันไม่เหมือนที่แม่ทำ แต่แม่เขามีสูตรเขา เราก็ไม่ได้ คิดว่าจะได้ใช้จะได้เราก็เลยไม่ได้จดจำอะไรไว้ค่ะ เป็นเส้นบะหมี่ที่แม่ทำ สูตร น้องๆคง งงว่าแม่พี่ติ๋มไปไหน แม่พี่ติ๋มเสียได้ สิบเก้าปีแล้วนะคะ เป็นป่วยเป็นมะเร็งในตับ ซึ่ง ไม่มีด็อกเตอร์ที่ไหนก็หาไม่เจอจนกระทั่ง ด็อกเตอร์ที่เมืองไทย หมอที่เมืองไทยค่ะ หาเจอ แต่มันก็เป็นระยะสุดท้ายที่แม่ ที่หมอก็หาเจอนะคะ ซึ่งตอนที่แม่เสีย พี่ติ๋มก็ยังอยู่ที่อเมริกา เราไม่ได้ลงไปเลยค่ะ เพราะช่วงนั้นกำลัง มันก็มีเหตุการณ์หลายอย่างทำให้เราไม่ได้ลงไป แต่งานศพของแม่ก็เป็นงานศพ พระราชทานเพลิงนะคะ ใช่ พระราชทานเพลิง ใช่ค่ะ เขาเรียกงั้นใช่ไหมนะพระราชทานเพลิงศพ เราจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนไอ้นั่นนะคะ แต่พี่สาวเขาเป็นอาจารย์ สอน แล้วเขามีพระราชทานเพลิงให้ด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าภูมิใจกับแม่ แม่คงจะดีใจนะคะ แต่เสียดายที่เราไม่ได้ไป ก็ โอ้โห ถ้าแม่ยังอยู่นี่ แม่คงพาทำหลายๆอย่างแล้วล่ะค่ะ จะได้กินกับแม่ด้วย เพราะแม่เป็นคนชอบทำกับข้าว ชอบทำกับข้าว แม่ทำเก่งมากค่ะ ก็พี่ติ๋มก็ได้จากการเรียนรู้จากแม่นี่แหละค่ะ ที่คนสอน เราก็เลยเก่งเรื่องทำกับข้าว ซึ่ง มีหลายอย่างมากค่ะน้องๆที่แม่เขาสอนทำ แบบว่าเป็นโฮมเมดเลยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปซื้อเลย แม่จะทำให้ทานเลยที่บ้านเลย แม่นี่เก่งมาก เอาละค่ะน้องๆ